สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับอ้าวคลิปนี้เรามาฟังกันเนาะว่าถ้ามีคนที่เจ้าชู้เข้ามาหาเราเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรนะครับตามดวงชะตานะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยนะสำหรับเรื่องของความรักแล้วคุณเองเนี่ยนะมักจะเป็นคนใจอ่อนนะครับโดยลักษณะนิสัยของคนที่เกิดวันนี้เนี่ยมีลักษณะนิสัยนะที่เรียกได้ว่าใจดีนะอ่าแถมท้ายมาด้วยความสายเปย์นะครับนะชอบเปย์นะดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้ระวัดระวังคนที่เข้ามาจีบเนี่ยนะที่คิดไม่ดีกับคุณด้วยไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงเนี่ยคุณต้องใส่ใจนะครับนะเขาบอกว่าหรือบางคนเนี่ยนะเร็วๆเนี่ยเขาบอกว่าเข้ามาเนี่ยเพื่อหวังในเรื่องของผลประโยชน์นะที่เราเองเนี่ยยังคาดไม่ถึงนะครับดังนั้นเนี่ยควรใช้ระยะเวลาในการศึกษาคบหาดูใจกันนะนะให้นานสักหน่อย ตัวคุณเองก็พึงเนี่ยนะลดการเปย์สายเปย์เนี่ยลงทั้งในเรื่องของทั้งสิ่งของนะหรือแม้แต่เรื่องเงินทองก็แล้วแต่นะครับคุณเองเนี่ยสำหรับในเรื่องของความรักแล้วเนี่ยพึงใช้เงินเนี่ยอย่างระมัดระวังนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาทำบุญให้ทานอะไรก็ตามเนี่ยนะมันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ยให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยเออนะครับนะที่เคยมาเอาเปรียบคุณนะหรือว่าแม่มาสูบมารูปมาไถเนี่ยนะครับนะคุณเองก็จะช่วยลดกรรมในเรื่องของความรักของคุณไปได้นะครับอันนี้ก็นะใช้วิจารณญาณในเรื่องของการรับชมรับฟังด้วยนะครับแต่ก็นะอาจารย์ก็มองว่าน่าจะได้ผลเลยทีเดียวนะครับยังไงก็ขอบพระคุณคนที่เกิดวันอังคารนะครับแวะเวียนมาฟังคลิปนะขอบคุณจากใจครับผม